โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ารับชมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธถังซานเช่นเคยเนาะก็พอดีทำในส่วนของมังกรหยกเสร็จนะครับแล้วเข้ามาถังซานนะครับเพราะว่าผมว่าจะมา stream ในส่วนของ5ทุ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวผมทำคลิปนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวแล้วกลับมาอาบน้ำแล้วก็มา stream นะครับนะเพื่อนๆเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็พอดีผมเข้าถังซานมาใช่ไหมแล้วล่าสุดมีกิจกรรมคาร์นิวัลนะครับหรือน่าจะเป็นกิจกรรมปีใหม่เลยนะครับซึ่งผมขอ spoil นิดนึงแล้วกันน่าจะไม่มีกิจกรรมใช้จ่ายเพชรเข้ามานะครับบอกเลยว่าอย่างเซ็ง ไม่รู้ว่าจะเอาเข้ามาในวันที่1หรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้แต่ว่าที่ผมลองอ่านมาแล้วนะมันมีอยู่4กิจกรรมครับแต่มันไม่มีกิจกรรมใช้จ่ายเพชรแล้วได้ตาเทพก็เลยแบบโอ้โหอย่างเซ็งนะครับนะก็โอเคเดี๋ยวผมมาอ่านให้ทุกๆคนฟังเลยแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยกิจกรรมคาร์นิวัลเนี่ยมันมีอะไรเข้ามามั่งนะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาในวันที่ 24 ใช่ไหมเวลา 0.00 น.แต่ว่าถ้าเป็นเวลาไทยนะครับจะเป็นเวลาวันที่ 23 เวลา 5 ทุ่มประมาณนี้นะครับ ก็กิจกรรมแรกนะครับงานฉลองคาร์นิวัลนะครับนะระยะเวลาก็ตามนี้เนาะอันที่จริงก็ถ้าเป็นเวลาเราเนี่ยจะเป็นเวลาวันที่ 23 เวลา 5 ทุ่มใช่ไหมจนถึงวันที่ 30 ธันวานะครับประมาณนี้แล้วก็วิญญาจารย์ที่ login เกมในช่วงกิจกรรมจะสามารถรับโบนัสงานฉลองของวันนั้นได้ที่หน้า interface ของกิจกรรมนะครับนอกจากนี้ วิญญาจารย์เพียงแค่ออนไลน์ 10 นาทีก็จะสามารถรับโบนัสฉลองเพิ่มเติมได้ นอกจากนี้เมื่อ login ทุกวันในช่วงระยะเวลากิจกรรมยังสามารถรับเพชรใบรับสมัครคูณ 7 และโบนัสอื่นๆได้ที่อีเมลอ๋อกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่แบบว่า มันเคยมีหลายรอบแล้วนะครับก็คือเข้ามา login เกมนะครับแล้วก็ผ่านไป10 นาทีเนี่ยเราจะมีโบนัสให้กดรับอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่เนาะ โอเคกิจกรรมที่2นะครับก็คือดอกไม้ไฟคาร์นิวัลกิจกรรมดอกไม้ไฟกลับคืนมาอีกแล้วครับกิจกรรมที่ในร้านค้าดอกไม้ไฟอ่ะเขาจะมีในส่วนของกล่องดอกไม้ไฟ3กล่องให้เราซื้อใช่ไหมแล้วก็มันจะมีในส่วนของกิจกรรม เปิดกล่องดอกไม้ไฟเนี่ยได้ในส่วนของตราทิพย์หินทิพย์ด้วยใช่ไหมได้หินทิพย์ด้วยใช่ไหมแล้วก็เรายังสามารถซื้อของลดราคาได้จากร้านค้านั้นด้วยสูงสุดที่ 50% ซึ่งร้านค้าเนี่ยดีมากครับใช้เพชรซื้อร้านค้าเนี่ยจะค่อนข้างคุ้มมากมันจะลดแบบเยอะมากๆคือในส่วนของร้านค้าเนี่ยมันจะลดเพชรอยู่แล้วแล้วพอเราใช้เพชรในการลดเนี่ยมันจะลดลงมาอีกของหมื่นนึงเนี่ยคุณสามารถซื้อได้ในราคา 2,000 เพชรเลยนะ มีนะครับใช้เนี่ยแบบคุ้มมากกิจกรรมนี้นะครับก็คือกิจกรรมดอกไม้ไฟเนาะระยะเวลาเหมือนกันนะครับวันที่23 เวลา 5 ทุ่มนะถึงวันที่ 30 นะแล้วก็เมื่อฉลองเพื่อฉลองคาร์นิวัลเปิดร้านดอกไม้ไฟนะครับ ซื้อและจุดดอกไม้ไฟจะสามารถรับไอเทมเช่นตรา ฮะ เฮ้ยมีโอกาสได้ตราเทพด้วยเหรอ อุ้ย เฮ้ยเช่นตราประทับเทพหินทิพย์หยกดำขั้นสูงหีบกระดูกวิญญาณชั้นยอดและรางวัลหรูหราอื่นๆมหาศาลเฮ้ย กิจกรรมดอกไม้ไฟเอาตราเทพมาให้ซื้อครับ เอ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเฮ้ยเอาเรื่องนะครับ เรามากิจกรรมต่อไปแล้วกันนะครับโน้ตดนตรีที่ไม่เข้ากัน น่าจะเป็นกิจกรรม13 step แน่เลยอะโน้ตดนตรีผมรู้สึกว่านะรู้สึกว่าอีโน้ตดนตรีเนี่ยมาปุ๊บไม่7 step 9 step ก็13 step นะครับกิจกรรมเติมแน่นอนดูทรงหรือเปล่าไม่รู้นะ กิจกรรมโน้ตดนตรีที่ไม่เข้ากันระยะเวลาตั้งแต่วันที่24ถึง วันที่6มกราเลยนะเฮ้ยกิจกรรมนานนะครับ บอสคาร์นิวัลใหม่มาแล้วอ๋อเป็นอ๋อ ไม่ใช่กิจกรรมเติมเงินครับน่าจะเป็นกิจกรรมตีบอสเป็นกิจกรรมตีบอสนะ บอสใหม่มาแล้วนะครับบอสคาร์นิวัลนะครับก็คือปีปิตงราชาแมงมุมมรณะกิจกรรมเทศกาลอันยาวนานต่อเนื่อง14วันทั้งหมด40ด่าน สำเร็จความคืบหน้าจะได้รับรางวัลที่กำหนด เป็นกิจกรรมตีบอสนะครับมี40ด่านแล้วระยะเวลา14วันถ้าตีบอสได้ครบจำนวนกำหนดได้ของผมว่ามีได้หินทิพย์แน่นอน40ด่านนะคิดดูสิระยะเวลาตั้งแต่วันที่23นี้ใช่ไหม จนถึงวันที่6นะครับโหโคตรแบบ โคตรนานนะครับ14วันเลยนะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมสุดท้ายนะครับกิจกรรมเทศกาลคาร์นิวัลนะครับเนาะก็ระยะเวลาเหมือนเดิมนะครับนะวันที่23เวลา5ทุ่มจนถึงวันที่6ใช่ไหม เปลี่ยนป้ายผ่านทางใหม่รางวัลเพิ่มขึ้นนะครับช่วยวิญญาจารย์ผ่านวิถีวิญญาณนักของนักสู้เปิดเทศกาลคาร์นิวัลจำกัดเวลากิจกรรมเทศกาลคาร์นิวัลในช่วงเวลากิจกรรมสำเร็จภารกิจจะเพิ่มเลเวลป้ายผ่านทางและได้รับรางวัลเลเวลตามที่กำหนด หลังเปิดป้ายผ่านทางคาร์นิวัลแล้วรางวัลจะคูณ2และยังได้รับเพชรอีกมากมายใบรับสมัครคูณ7และยังมีตราประทับเทพและอื่นๆอีกมากมาย โอ้โห เฮ้ยอย่าบอกว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถเล่นฟรีแล้วได้ตราเทพเอาว่ะเดี๋ยวต้องไปรีวิวตอน5ทุ่มครับว่ากิจกรรมเป็นยังไงผมรู้สึกว่า กิจกรรมใช้จ่ายเพชรไม่มีใช่ไหมกิจกรรมใช้จ่ายเพชร 10,000 เพชรได้ตราเทพไม่เอาเข้ามาไม่เป็นไรแต่กิจกรรมนี้ขอให้มีตราเทพฟรีก็พอเพราะว่าเขาบอกว่าได้ตราประทับเทพใช่ไหมแล้วกิจกรรมอ่ะมันคือทำกิจกรรมไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็ในช่วงระยะเวลาได้คูณ2ใช่ไหม แล้วเมื่อทำระยะเวลาแบบทำภารกิจถึงกำหนดเนี่ยเราสามารถรับของรางวัลได้ไม่ว่าจะเป็นตราเทพไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพชรใช่ไหมมากมายของรางวัลต่างๆใบสมัครคูณ7แล้วก็ยังมีตาเทพ รู้สึกว่ากิจกรรมนี้น่าจะโอเคครับไม่มีในส่วนตัวของ ใช้จ่ายเพชร 10,000 เพชรแล้วได้ในส่วนของตาเทพไม่เป็นไรกิจกรรมแจกตาเทพมีแล้วอันหนึ่งนะครับโอเคยอดเยี่ยมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ